Audio Jungle.
ที่โรงเรียนบ้านท่าแดงหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นางเพลินพิษประดับมุกครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าแดงนำอาหารเครื่องดื่มผลไม้ขนมมาจัดเลี้ยงเด็กนักเรียนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุครบ หกสิบ ปีเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมและในโอกาสเดียวกันนี้ยังได้ถือโอกาสทำบุญด้วยการบริจาคเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมทั้งร่วมกับกลุ่มเพื่อนคณาจารย์ชาวบ้านจัดตั้งกองผ้าป่าการศึกษาเพื่อนำเงินรายได้ทั้งหมดสนับสนุนการจัดสร้างโดมอาคารหลังใหม่สำหรับใช้ประโยชน์ในโอกาสต่างๆทั้งนี้นายชีพแก้วสุขใสผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าแดงบอกว่าทางโรงเรียนได้จัดสร้างโดมอาคารหลังใหม่ในขนาดความกว้าง ยี่สิบสอง เมตร ความยาว ยี่สิบแปด เมตร ซึ่งขณะนี้ยังขาดงบประมาณอีกจำนวนมากจึงอยากประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันหากผู้ใจบุญอยากร่วมบริจาคเงินสนับสนุนการก่อสร้างโดมอาคารหลังใหม่สามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนบ้านท่าแดงเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง ในวันและเวลาราชการสำหรับโรงเรียนบ้านท่าแดงปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองร้อยหกสิบสอง คนครูจำนวน สิบหก คนผู้บริหารหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคนและช่างไฟฟ้าจำนวนหนึ่งคน